ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໂອ້ ນັ່ງງາມໆເດີ ນັ່ງງາມໆເດີ. ມາຫາມາຫຍັງມື້ນີ້ມານາ?
ມາເຮັດວຽກ.
ໂອ້ ມາເຮັດວຽກ. ເຮັດຫຍັງວຽກນະ? ຂົນຂີ້ຫຍັງ?
ຂີ້ນົວ.
ຂົນຂີ້ນົວ. ໂອ້ ຂົນຂີ້ນົວ. ສະບາຍດີປ້າລຸງກໍເປັນ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທັງຝັ່ງໄທແລ້ວກໍຝັ່ງລາວ ສະບາຍດີແມ່ເດີ. ມື້ນີ້ພາທັງນ້ອງສາວ ແລ້ວກໍພໍ່ໃຫຍ່ມາ ໃຫ້ເບິ່ງໜ້າໃກ້ໆນີ້ ສະບາຍດີເດ້ລູກ.
ສະບາຍດີ.
<laughs> ມາຂົນຝຸ່ນມື້ທີສອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຊິແລ້ວຢູ່ມື້ນີ້ ໃກ້ແລ້ວ. ເພິ່ນນະ ປຸຍຄອກ ບ້ານນອກເຮົາ ມີງົວແລ້ວກໍຄືມີຝຸ່ນຄອກ ເອົາໄວ້ລົງໃສ່ນາ ຕຽມຊິອັນນັ້ນແຫຼະເດ້ ຊິຕົກກ້າ ດຳນາແຫຼະເດ້ ອີກຈັກມື້ກໍຕົກກ້າແລ້ວ.
ອີແມ່
ໃສ ໃຜເອີ້ນລູກນະ?
ໃຜເອີ້ນລູກ? ອ້າຍ ເທບ
ໃຜລູກນະ?
ສະບາຍດີປ້າລຸງລູກ.
ສະບາຍດີແມ່.
ສະບາຍດີເດີ ເປັນບໍ່? ແລ້ວ
ເທບໄທຄາເຂີນພີ່ນ້ອງ.
ຄາເຂີນ. ສະບາຍດີຄືມື້ຄືນນີ້ນະ. ສະບາຍດີ ເພິ່ນວ່າສະບາຍດີປ້າລຸງ ເພິ່ນວ່າມື້ຄືນ. ຄືນນີ້ສະບາຍດີດູ.
ໂຕກິນເຂດນະ.
ແມ່ນ. ສະບາຍດີປ້າລຸງດູ. ໄວໆ ຄັນຢາກເຂົ້າກ້ອງນະ. ເຂີນ. ນັ້ນ ນັ້ນແຫຼະ ມາສະບາຍດີໄວໆ ມາສະບາຍດີປ້າລຸງໄວ.
ນີ້ພໍ່ໃຫຍ່ປັດບໍ່ທັກ.
ພໍ່ໃຫຍ່ເດ້.
ລູກ
ໃຫ້ຈັບກ້ອງໄປຫາພໍ່ໃຫຍ່ເດ້.
ນີ້
ສະບາຍດີ.
ມາເຮັດເບິດສຸຄົນມື້ນີ້ເນາະ.
<laughs> ຊ່ອຍກັນ. ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຈັກໜ້ອຍດຳນາກະຊິໄດ້ໄຖນາໃຫ້ເບິ່ງ <laughs> ທັງຄຸນແມ່ ທັງ FC ທັງຝັ່ງໄທຢາກເບິ່ງ ດຽວລູກຊິໄຖໃຫ້ເບິ່ງ. ລົກກ້າໃຫ້ແດ່ເດີວ່າຊັ້ນ. ລົກກ້າໃຫ້ເບິ່ງແດ່ເດີ ໄຖນາໃຫ້ເບິ່ງແດ່ວ່າ. ຖ້າເບິ່ງດຳນາຢູ່ ທາງຄຸນແມ່ກໍໄດ້.
ອີແມ່.
สิแล้วละบ่สิแล้วละบ่
อีแม
ขุดเอาอีกอันนั้น่น่ะ
เอาเรื่องแล้วเสือ
นี่คือในแสดงหนังนะเออเฮ็ดหลายๆเนี่ยเอาเต็ม
ตามเนาะ
เต็ม
ๆเห็นบอกเขาเจ้าเบิ่ง
เต็มส่วนเออ เออ
น่าให้เขาเจ้าเบิ่ง งามเลย
อืมที่ไทย
เอาส่วนใส่
ขี้งัวเจ็บเจ้า
ส่วนที่ข้าบ่ส่วนบ่
เร็วเร็วลูกเร็วเร็วสิแล้วเลย โอ้ยมีแต่ผู้ดูดูมือนี่ มีแต่ผู้ดูดู ทั้งลูกสาวทั้งลูกชาย
แม่ คุยกับอะไรดิแม่
น่า ป้าสิมีผู้ขับรถไปก่อนแล้ว
โอ้ ไปสิครับไปเลย
อย่าพาเอาได้ฝุ่นยังขึ้นรถบ่เต็มอยู่
ไปสิครับไปเลยหมอว่ะ
คอยสิครับไปเลยได้ว่าสัน พ่อบัดนี้ ไป เตรียมขึ้นรถขึ้นรถ
เบิดบ่บัน
เบิดแล้ว พ่ออะไรซ้ำ
พ่อ
พอแล้ว
มาเติด
พ่อแม่
นี่ทั้งขางนี่ดิ ไอ้ขี่งัว
ไปพอแล้วพอพอ
ไอ้ขี่งัว อ้าวพ่อไปเอาลงให้หน้าบัดนี้ ไป เตรียมมา ยากจัง มาเด็กหน่อยมา
ไป
ไปไปไป
เริ่มออกแล้วเริ่ม
หยุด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 โอ้
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว เอาส่วนกับเอามาจะบอกว่าเอาอันนี้
ไม่อยากเรียกเขารถไถเลย
เอาส่วนนะแม่ส่วนนะแม่จิ้งเจ้า คอยมีหน้าที่ครับให้
แม่ ไปจะรถไถแม่
เด้ผู้สวย <laughs> ผู้สวย
ไปอะ
โอ้ยซ้ำไห้กันสิครับ เบื้องหน้าผู้สาวสิครับรถไถดู เบื้องหน้าผู้สาวสิครับรถไถดู มื้อนี้เป็นมื้อที่สองที่ซุมเฮาพากันเอาขี้งัวออกจากคอกหรือว่า เพิ่นสิเอิ้นอะไร เอิ้นปุ๋ยคอกเนาะเพิ่นสิเอิ้น เว้าแบบสุภาพสุภาพแน่ก็คือปุ๋ยคอก ถ้าเว้าบ่สุภาพก็ขี้งัวตัว ก็มีทั้ง น้องสาวมหาเล็กมาซอยมื้อนี้สองสาว กับพ่อใหญ่แน่ ใหญ่บาง
สวัสดีพี่น้องเรื่องทางได้
สบายดีพี่น้องแน่
สบายดี มาเรียก
สบายดีพี่น้อง
สองมือแหละ
สองมือแล้ว มื้อนี้ก็แล้วแหละ
รอย้ายห้องมาเนี่ย ไปครับ
แล้วแหละ อ้าว
นั่งเลยดินั่งเลยดิ ใส่เกียร์สองไว้ก็ได้ ค่อยได้หรอ จับดีเด้อน้องเด้อ ท่านว่ามันยากกับเบรกเด้อ ไปอยู่ โอ้เป็นปลามือกล้อง ถ้าพ่อเบรกเอ๊ะก็จะไปปลาข่อย
ว่าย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 เอา
เอ๊ะ
ได้แล้ว
นะ
พามาเบิ่ง พิธีชีวิตป่ะนี่ <laughs> เอาไปใส่เบิดแหละผู้คนฝุ่นนั่นลงนะ ขับรถให้ ฮะ นางยายเพิ่นกะซอย คนลงแล้วบัดนี้มาเพราะว่ามันเป็นลงบ่ได้ให้นี่นะให้นี่ลงบ่ได้ ลงบ่ได้กะ สิเป็นประมาณนี้แหล้วบัดนี้ เอาแบบนี้เอา ชายเอ๋ยพอแต่เลี้ยวน้องแม่นเห็นหน้า แล้วไอ้คนงามเอ๋ยเห็นแล้วเข้ามาน้องยิ้มปล่อยลอยได้ โอ้หนอคันเป็นแหวนน้องอยากใส่ก้อย เป็นสร้อยน้องอยากใส่คอได้ อีหลีได้คนงามเอ๋ย ไปคนงามได้ อะโยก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  อะโยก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 ไปใส่เบิ่งอัน หญ้า ต้นหญ้างามงามพี่น้องเลย เกิดแท้เกิดว่าหญ้าก็ได้
แม่ เขาจับไก่แม่
เออ
เขาจับไก่อะ
จับรถไถ ยอมลง แสงตะเวนให้ อายจะจำสัญญา ไว้ เมื่อ แล้วบาดนี้ เสร็จภารกิจ คน หนึ่งเรียกคนฝุ่น คลิปสุดท้ายบาดนี้
แม่ไป
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี FC ทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งลาวที่เข้ามาหับชมจนจบคลิป ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆเด้อจบคลิปไปสำนีก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย สวัสดีพ่อมบ๊ายบาย เลยสบายขอบใจเด้อที่หับชมเทพไทยกับเมนี่โอเค ขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบาย